ครับ เอากระดาษทรายนะฮะ เช็ด กัดอะไรที่ เป็นสนิมนะฮะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็ เช็ดให้สะอาดนะฮะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ย ใช้กาวน้ำนะครับ ใช้กาวน้ำ อันนี้เพิ่ง สั่งมาใหม่นะครับเป็น ยาง คันสตาร์ท นะฮะ ง่ายๆ ก็ ง่ายๆนะครับก็เอา ยานี่แหละ เอ้กาวน้ำนี่แหละนะครับทา ก็ไป ให้พอชุ่มเนาะ เสร็จ เราดูในส่วนของยี่ห้อเนาะ ต้องใช้พลังนิดนึงนะครับ โอเคเรียบร้อย โชว์ยี่ห้อนิดนึง อ่าประมาณนี้นะครับ รอให้กาวแห้ง ก็เรียบร้อยนะครับนี่เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการสอด ยางเข้าไปนะครับจะให้มันหล่อลื่นก็ ใช้กาวน้ำนะครับ แนะนำนะครับ โอเคนะครับ